ผมว่ามันต้องติดคำเตือนไว้แล้วว่า เกมนี้แม่งแบบ ใครจิตไม่แข็งห้ามดู ทำไมหน้า title เกมมันมืดมนได้ขนาดนี้ มืดมนแบบไม่มีอะไรเลย สวัสดีครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม The Grotesque and Pixelesque Q ผมควรอ่านชื่อเกมว่าอะไร
Grotesque and P I X E L E S Q U E.
เอ็งจะสะกดให้ตูฟังทำไม สำหรับเกมนี้เป็นเกมแนว indie horror ที่รวมเอาเรื่องสั้นสยองขวัญต่างๆเอาไว้มากมาย มีสไตล์ art หลายแบบมาก แต่บอกเลยว่าไม่มีแบบไหนเลยที่ผมชอบ แต่ด้วยความที่ผมไม่ชอบนี่แหละ มันเลยดูน่าขนลุกอะ เรื่องที่หนึ่ง เด็กสาว ข้างนอกหน้าต่าง อืม สาบานว่านั่นคือเสียงของนกฮูกใช่ไหม ไม่ใช่เสียงของคุณลุงที่แกล้งร้องเหมือนนกฮูกหรอกนะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณลุงหน้าเข้มๆแบบนี้ จะมีเสียงเดินปิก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 สวัสดีค่ะคุณลุง เราควรจะทักทายยายหนูนี่ หรือว่าเมินเธอไปเลย เอ่อ safe safe ก่อนเดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่มีมารยาท หวัดดีจ้ะหนู แม่หนูน้อย ทำอะไรอยู่เหรอคะคุณลุง โอ้กำลังออกมาเดินเล่นข้างนอกตอนกลางคืนให้ผีหลอกนะ โอ้ดีจังเลยนะคะ หนูพนันได้เลยล่ะ ว่าลุงน่ะ ต้องเห็นสิ่งที่น่าสนใจมากมายในค่ำคืนนี้แน่ แล้วหนูยังไม่นอนอีกเหรอเนี่ย นี่ก็ดึกมากแล้วนะสำหรับเด็กสาวตัวน้อยๆอย่างหนูนะ โอ้ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณลุง เพราะว่าหนูน่ะ ไม่ต้องนอน ฮะหมายความว่ายังไงไม่ต้องนอนน่ะ หนูน่ะ อยากจะออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกตอนกลางคืนบ้างจังเลยอะแต่ว่าที่บ้านไม่อนุญาต แม้กระทั่งตอนกลางวันก็ไม่ได้อะ เอ้าทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ นี่หนูป่วยหรือว่าอะไรหรือเปล่าแม่หนูน้อย ที่ <laughs> ก็อย่างที่ลุงรู้นั่นแหละค่ะ โอ้ ลุงเสียใจด้วยจริงๆนะ หวังว่าหนูจะหายดีไวๆนะ คุณลุง หนูเหงาจังเลยอะลุงจะช่วยเข้ามาข้างใน แล้วก็มาเล่นกับหนูหน่อยได้ไหมอะ อะอะไรนะ แถวนี้มี เอฟ บี ไอ หรือเปล่ามองซ้ายมองขวา หนูกลัวลุง หนูไม่อยากอยู่คนเดียว ได้โปรดเถอะ มา มาหาหนู อ่าว่าแต่พ่อแม่เธอไปไหนล่ะ พวกเขาไปแล้ว มีหนูแค่คนเดียวในบ้านเก่าๆเนี่ย ไปแล้วที่ว่านี่คือตายแล้วหรือเปล่า เอาแล้วไง อ๋อ นี่พ่อแม่ทิ้งเธอไว้คนเดียวอย่างนั้นเหรอ นั่นโหดร้ายมากเลยนะ ลุงยอมไม่ได้หรอกแบบนี้ลุงต้องแจ้งตำรวจแล้วล่ะ ไม่ ขอร้องละค่ะ อย่าไปเลยนะ มาอยู่กับหนูนะคะคุณลุง หนูไม่อยากอยู่คนเดียวอะ เข้าไปหาเธอ ไปที่สถานีตำรวจ เมินเธอแล้วกลับบ้านเลย เอาเป็นว่าลุงสายซื่ออยากทดสอบความเฮี้ยน ขอเข้าไปหาหนูในบ้านหน่อยละกันนะ โอเคก็ได้ ฉันจะเข้าไปอยู่กับเธอในบ้านนะ ไม่ต้องกลัว ทุกอย่างจะไม่เป็นไร มันจะแค่ไหนกัน แค่ไหนกันเชียว นี่หนูกินผลยางยืดไปหรือยังไงทำไมคอยืดได้ ขอบคุณมากเลยค่ะคุณลุงที่เข้ามา เพราะว่าหนูน่ะหิวมากๆเลย อ๋อ โอ้โดนแดด เรียบร้อย เออ จะว่าไปเห็นเด็กเมื่อกี้แล้วนึกถึง meme หนูชอบแดกแยมเลย เรื่องที่สอง ผู้เยี่ยมเยือน ก็ดูท่าทางแต่ละเรื่องเนี่ยจะมีหลายฉากจบด้วยนะครับ เราต้องเราจะย้อนไปเล่นได้ที่หลังเหรอ อ๋อ ลายเส้นเปลี่ยนไปเราก็เป็นคนละเกม เด็กสาวที่เศร้าสร้อยคนนั้นพูดว่าแสงไฟในเมือง มันช่างสวยเหลือเกิน มีคนอยู่มากมายพร้อมกับเรื่องราวต่างๆมากมาย ฉันแค่หวังว่าเรื่องราวของฉันน่ะจะสำคัญบ้างแต่ว่า มันไม่ใช่เลย ถึงแม้ว่าฉันจะหายตัวไป จะมีใครรู้ตัวบ้างหรือเปล่านะ จะมีใครไหมที่คิดถึงฉันน่ะ น้อง อุ้ย อะไรนินจาเหรอ เดี๋ยว อะอะไรน่ะคือคุณคุณเป็นใครเกิดอะไรขึ้น อย่ากลัวไปเลยนะฉันไม่ทำร้ายเธอหรอกเอานี่เหรอผู้เยี่ยมเยือน คุณเป็นใครน่ะแล้วมาตรงนี้ได้ยังไงอ่ะนี่ฉันฝันอยู่หรือเปล่าอ่ะ คุณดูเหมือนเออพวกเอเลี่ยนเลย ฉันคือผู้เยี่ยมเยือนฉันมาจากอนาคต ฮะจากอนาคตเหรอทำไมคุณถึงมาที่นี่ล่ะ ฉันก็แค่อยากจะเห็นว่าในอดีตน่ะมันเป็นแบบไหนแต่ว่าเธอไม่สมควรอยู่ที่นี่เลยเธอไม่ควรจะมาเห็นฉัน เอ้างั้นเหรอ ฉันขอโทษจริงๆฉัน ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะหลังจากที่ฉันจากไปแล้วเธอจะจดจำเรื่องราวในตอนนี้ไม่ได้การเดินทางข้ามเวลาน่ะมันก็เป็นแบบนี้แหละเธอจะไม่อาจจดจำเรื่องราวจากอนาคตได้ อย่างนั้นเหรออืม แล้วช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าอนาคตเป็นแบบไหนน่ะมันเป็นที่ที่ดีหรือเปล่าแล้วมันสงบสุขแล้วก็มีความสุขไหม อนาคตบ้านของฉัน ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นแสน perfect ไม่มีความทุกข์ทรมานไม่มีความเจ็บปวดไม่มีความโกรธไม่ต้องกลัวตาย คนตายสามารถคืนชีพขึ้นมาได้ผ่านวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เป็นซอมบี้ใช่ไหมคนเราสามารถกลับไปหนุ่มสาวได้อีกครั้งหนึ่งและก็อยู่ในความงามของตัวเองไปตลอดกาลอาการป่วยทั้งหมดรักษาได้เพียงแค่ในหนึ่งวินาทีและพระอาทิตย์ก็เสถียรและคงอยู่แบบนั้นตลอดไป และมันจะไม่เป็นอันตรายต่อดวงดาวของเราตัวตนของพวกเราจะคงอยู่ตลอดไปความงามจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์และพวกเราทุกคนก็โอบกอดมันไว้ นนั่นฟังดูเหลือเชื่อมาก มันเหมือนกับว่ามนุษยชาติเนี่ยไปถึงจุดสูงสุด และชีวิตก็สมบูรณ์แบบ ถูกต้องแล้วล่ะ ตัวตนของทุกคนจะกลายเป็นความสมบูรณ์แบบ เราไม่ต้องการน้ำและอาหารอีกต่อไป และพวกเราไม่ต้องเข้าห้องน้ำด้วย ฮะ ผมว่าอันนี้เริ่มแปลกๆละ อวัยวะภายในของพวกเราสามารถรักษาได้ สามารถเปลี่ยนแทนที่ได้โดยที่ไม่เจ็บปวด และใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น แขนขาสามารถงอกใหม่ได้ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องมีการกำเนิดตามธรรมชาติอีกต่อไป ทุกๆชีวิตถูกสร้างมาจากห้องแลบ ความเจ็บปวดนั้นไม่มีอยู่อีกต่อไปในอนาคต นี่ แล้วคุณมีชื่อบ้างไหม พวกเราไม่มีชื่อกันหรอกในอนาคตน่ะ ในอดีตนั้นชื่อเป็นสิ่งที่พ่อแม่ตั้งให้ ทั้งๆที่เด็กๆไม่เคยขอเลย ชื่อน่ะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกเลือกมาตั้งแต่แรกแล้ว ถ้าหากจะมีใครสักคนเกิดมาในโลกนี้แล้วก็ พวกเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกตัวตนของตัวเอง ชื่อของพวกเขาเอง และจุดมุ่งหมายของตัวเอง ชื่อมันเป็นสิ่งที่ผิด มันเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นทาส ในอนาคตน่ะ ไม่อนุญาตให้มีชื่ออีกต่อไป มันจึงถูกกำจัดไปจากสังคม ว้าว ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าชื่อเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นทาส แต่ว่าคุณก็พูดถูกนะ เหมือน story นี้จะมาแนวไซไฟหน่อยนะครับ ตอนแรกก็น่าสนใจดี แต่ตอนหลังๆเริ่มเลอะเทอะเลอะเลือนไปไกลแล้วผมว่า เธอดูท่าทางไม่พอใจกับตัวตนที่เธอมีอยู่เลยนะ ฉันพูดถูกใช่ไหม ใช่ คุณพูดถูก ฉันเกลียดตัวฉัน ฉันเกลียดทุกคน ฉันเกลียดที่นี่ ฉันมาที่นี่เพื่อจะจบเรื่องราวของฉัน แต่แล้วอยู่ๆคุณก็โผล่มา ฉันคิดว่าฉันได้พบกับความหวัง ความหวังเหรอ ได้โปรดพาฉันไปกับคุณด้วย ฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่ในอดีตอีกต่อไปแล้ว ฉันก็แค่อยากจะมีชีวิตอย่าง perfect แบบคุณบ้างอะ น่าสนใจนี่นา สงสัยจังว่าฉันควรจะทำยังไงดี ผลักเธอลงไป ทิ้งเธอไว้นี่ พาเธอไปอนาคตกับคุณ มันมีสามตัวเลือกอีกแล้วอะแต่ละ story นี่มีสามฉากจบเลยเหรอ <laughs> น่าสนใจนะครับ อ่ะพาน้องไปอนาคตด้วย โอเค ฉันจะพาเธอไปอนาคตกับฉัน ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เธอจะไม่รู้สึกเจ็บปวดอีกต่อไป อืม นั่นอะไรนะ โทษทีนะ แต่ว่าฉันโกหก ฉันก็แค่หลอกแกมา เพื่อจะเก็บเกี่ยวอวัยวะของแก อนาคตน่ะ ไม่ใช่ที่ที่มีความสุขหรอกนะ หักมุมเฉย ไอ้พวกคนจากอนาคตมันน่าจะสูญเสียร่างกายแบบเดิมไปแล้วป่ะ หน้าตามันเลยพิลึกแบบนี้นะครับ เป็นเหตุผลที่มันย้อนอดีตมาเพื่อที่จะขโมยอวัยวะจากคนที่ยังคงปกติอยู่ ส่วนน้องคนนี้ก็โดนหลอก ชื่อของฉันคือบิลลี่ ฉันอาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นี้มาได้สองอาทิตย์แล้ว และฉันก็อยากจะย้ายออกจากมันเหลือเกิน อ้าว ผีหลอกเลย นายคงจะเข้าใจนะ มันมีสิ่งที่แปลกมากๆจริงๆเกี่ยวกับที่นี่ เมื่อไรก็ตามที่ฉันปิดไฟและก็เข้านอน ฉันจะได้ยินเสียงแปลกๆมาจากอีกห้องหนึ่ง มันเหมือนกับเสียงกระซิบ ในสองคืนแรกเนี่ย ฉันก็พยายามเปิดไฟแล้วก็ไปดูว่ามันมีอะไรอยู่กันแน่ แต่ทันทีที่ฉันเปิดไฟ ทุกอย่างก็เงียบไป ไม่มีเสียงกระซิบ ไม่มีใครเลย ในคืนที่สาม ฉันออกไปเช็คดู แต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้เปิดไฟ และฉันเห็นบางอย่าง มันเป็นเงา รูปร่างพิลึก มันจ้องมาที่ฉัน และมันก็หัวเราะออกมา ฉันวิ่งกลับไปที่เตียง แล้วก็ล็อกประตู ฉันซ่อนตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม และวันต่อมา ฉันก็ไม่ปิดไฟอีกเลย ฉันนอนโดยที่เปิดไฟทิ้งเอาไว้ ฉันกลัวเหลือเกินน่ะ อะไรก็ตามที่อยู่ในความมืดนั่น ยังไงก็ตาม มีบางอย่างเกิดขึ้นอยู่ดี ในคืนที่แล้ว ฉันพยายามที่จะลองปิดไฟ แค่แป๊บเดียวเท่านั้นน่ะนะ และฉันไม่ได้ยินเสียงมันอีกแล้ว รู้ว่าบางทีมันจะหายไปแล้วน่ะ และในคืนนี้ฉันว่าจะลองดูอีกครั้งหนึ่ง ฉันจะปิดไฟเพื่อให้แน่ใจว่าเจ้าสิ่งนั้นมันหายไปแล้วจริงๆ หวังว่าฉันจะโชคดี เอ็งซวยตั้งแต่มาอยู่ในเกมนี้แหละ นั่นน่าลายเส้นใหม่อีกแล้วนะครับ <laughs> เอาล่ะ ฉันกลับมาบ้านแล้ว คืนนี้แหละจะทำให้แน่ใจว่าอพาร์ตเมนต์ของเราปลอดภัย ทำน้ำ โอ้วิ่งได้ด้วยเหรอเนี่ย อุ้ย อันนี้เหมือนเป็นแบบเล่นได้จริงๆเลยนะ ก่อนหน้านี้มันไม่ได้ให้เล่นอะไรนะครับ รู้สึกว่าเกมนี้จะสร้างจากโปรแกรม อาร์ พี จี Maker ด้วยอะไรนะ มีสสารแปลกๆไหลออกมาจากรูนี่ แล้วมันห้องนาย นายไม่คิดจะทำอะไรหน่อยเหรอ เฮ้ย มีอะไรกินไหมในตู้เย็น คนไม่ได้นะครับ อืม งั้นคงต้องนอน อันนี้คืออะไรปิดไฟ เอาละทุกอย่างโอเค มันคงจะไปแล้วจริงๆ ในที่สุดก็จะได้พักผ่อน เย้ ผมแม่งเรียกชื่อเลย บิลลี่ บิลลี่ตื่นทำไมบิลลี่นอนต่อสิ ไม่ ไม่จริงนะ ฉันต้องรีบไปเปิดไฟ เดี๋ยวนี้ กูแม่งมาพาญาติมาด้วยอ่ะ เมื่อกี้สะดุ้งเลย ฮะ เอาจบอย่างนี้ My Bloody Mukbang คืออะไร ผมเห็นลายเส้นนี้พอแล้วผมรู้เลยแม่งไม่ธรรมดา อ่าเขาคือ Mukbanger เขาคือใครวะ อ้าว สวัสดี สวัสดี ยินดีต้อนรับ ฉันเอง Mukbanger คนโปรดของเธอ ไม่ไหวละ มัก มุกบังเกอร์ <laughs> คืออะไรอ่ะ
มุกบังเกอร์
อ๋อเป็นพวกนักกินจุป่ะ มุกบังเกอร์นะครับ รู้ไหมว่าในช่วงนี้เนี่ย คือฉันเริ่มได้คนดูน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเลย นั่นทำให้ฉันเศร้า โอ้เหมือนกันเลยเพื่อนเอ๋ย ดังนั้นแล้ววันนี้จะมาทำวิดีโอกินจุแบบพิเศษนะ ฉันจะทำอะไรแบบที่คนอื่นน่ะเขาไม่เคยอยากจะทำกันมาก่อน ฉันจะกินแก้วแตก โอ้ อันนั้นไม่ดีนะเพื่อน ตัดนิ้วมือตัวเองแล้วก็กินมัน โอ้โหโดนแบนแน่นอนนะแต่ด้วยความที่มันเป็นเรื่อง horror อะไอ้รอบแรกผมอยากจะเล่นโดยที่เลือกตัวเลือกที่มันเลวร้ายก่อน ผมว่าอันที่สองแม่งหนักสุดตัดนิ้วมือและกินนะ โอ้ใช่ ใช่แล้วล่ะ ฉันจะตัดนิ้วมือข้างซ้ายของตัวเองและกินมันเข้าไป นายจะต้องชอบมันแน่ๆ เชื่อฉันสิ นี่ต้องเป็นวิดีโอมุกแบงที่ดีที่สุดที่เคยมีมา ว่ามา อุ้ย ซาวมั่งอย่างหลอน อันนี้คืออะไร อุ้ย อุ้ย ไม่เป็นไร ขวานดูไม่คม แต่ตัดได้ คุณพระ ไม่ลองสักคำ นายช่างเป็นคนที่ เอาลองแล้ว เอ๊ แล้วก็กินมันเข้าไป เกิน มัน มันแย่มากเลย นายชอบไหม เออ ไม่ชอบ คุณได้รับ Subscribers ใหม่สองคน ยินดีด้วย ว้าว คุ้มไหมเนี่ย คุ้มไหมเนี่ย เพราะงั้นก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ เนียนเลยตู เรื่องราวต่อไป ฉันอยากจะใช้ห้องน้ำ ฉันเพิ่งตื่นขึ้นมาจากฝันร้าย และฉันอยากจะเข้าห้องน้ำเหลือเกิน แต่ว่าพี่ชายของฉันบอกว่ามีปีศาจอยู่ในห้องน้ำในตอนกลางคืน และตอนนี้ฉันกลัวมากอะเอ้ยยังไงก็ตาม ฉัน ฉัน ฉันปวด ปวดจริงๆอะอยากเข้าห้องน้ำอะไม่ไหวแล้ว ไม่งั้นฉี่รดที่นอนแน่ ฉันควรจะทำยังไงดี ไปเข้าห้องน้ำสิ ใช่ ฉันจะไปห้องน้ำ เออ เจ้าปีศาจร้ายเอ๋ย ได้โปรดอย่ามีจริง เชียบ เอาละ ตอกแตก ตอกแตก โอเค ฉันมาแล้ว ได้เวลาเปิดไฟ ไร้ความปราณีป่าเถื่อนไร้มารยาทที่สุด อะไรวะ ใครแม่งจะไปคิดว่าเปิดแม่งเจอเลยอ่ะ เกิน มันต้องแบบปล่อยให้ให้อื้อออกมาครึ่งครึ่งแท่งก่อนหรือเปล่าแล้วค่อยหักในแบบเพราะ เรื่องราวต่อไป คนเก็บสะสมตุ๊กตา โอ้ลายเส้นมันหลอนแท้ล่ะ ฉันคือนักสะสมตุ๊กตา ฉันเก็บรวบรวมตุ๊กตามาหลายปีแล้ว ฉันรักตุ๊กตามากเลย และฉันใส่หน้ากากตุ๊กตาด้วยซ้ำ โอ้ นี่เป็นที่มาของหน้าหลอนๆสินะ อย่างไรก็ตาม ฉันเศร้าจริงๆนะ มันมีปัญหากับตุ๊กตาของฉันในช่วงนี้อ่ะ เธอพัง ฉันต้องซ่อมเธอให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ ป่ะ อ๋อ หรือเป็นผู้ชายวะ คือว่าจริงๆแล้วฉันเป็นผู้ชายนะ ไม่ได้เป็นสาวน้อยอย่างที่เห็นหรอก โอ้แต่ผมเกลียดตุ๊กตาที่เป็นหน้าคนมากเลยนะ เวลาผมเห็นผมว่ามัน มันหลอนน่ะ ไอ้ลายเส้นเกมนี้คือแบบทำให้รู้สึกไม่สบายใจจริงๆนะ ได้โปรด ฉันบอกเธอแล้วไง ฉันไม่ใช่ตุ๊กตา ฉันเป็นคนนะ อ้าวแม่งดัก เห็นมะ นั่นแหละปัญหา เธอพูดได้ ตุ๊กตาไม่ควรจะพูดได้นี่นา เพราะแบบนั้นเธอต้องเป็นตุ๊กตาพังๆแน่ นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันจะซ่อมเธอ ฉันไม่ชอบให้ตุ๊กตาพัง ฉันต้องซ่อมตุ๊กตาในคอลเลกชันของฉันน่ะ ขอร้องล่ะ ถ้าหากปล่อยฉันไปแล้วก็ ฉันจะไม่บอกใครทั้งนั้นนะ ฉัน ฉันจะหนีกลับประเทศฉัน เราจะไม่ต้องเจอกันอีก หุบปากไหนตุ๊กตาโง่ แกพยายามจะหลอกฉันด้วยถ้อยคำโง่ๆของแก ฉันต้องซ่อมแก ได้โปรดเถอะ ฉันไม่อยากถูกซ่อม ฉันไม่ได้พัง อืม มาลองคิดดูแล้ว มันก็น่าสนใจเหมือนกันที่จะเก็บตุ๊กตาพังๆไว้ในคอลเลกชัน แต่ฉันก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน อืม ควรจะทำยังไงดี ซ่อมเธอ ไม่ซ่อมเธอปล่อยเธอไป ซ่อมก่อนละกัน ดูอันหลอนๆก่อน เธอต้องถูกซ่อม ไม่ต้องห่วงหรอก มีตุ๊กตามากมายก่อนหน้าเธอเป็นสิบสิบตัวที่ฉันเคยซ่อม นี่มันฆาตกรตอนยัง เอาล่ะ อยู่นิ่งๆนะ ฉันจะต้องขอดูข้างในของเธอหน่อย อืม โอ้ยกรีด เรื่องราวต่อไป ค่ำคืนที่กบน้อยเลิงร่า เฮ้ย อ้าว อันนี้ลายเส้นน่ารัก เจ้าพวกมนุษย์ มันฆ่าเผ่าพันธุ์ของฉันมาหลายปีแล้ว แล้ววันนี้ฉันจะต้องแก้แค้น เอาเลยน้องกบพี่ พี่ให้กำลังใจสนับสนุนนะ ลุยเลย แล้วตอนแรกลายเส้นมันน่ารักพอเข้ามาในเกมจริงๆมันก็ ก็ไม่น่ารักนะครับ เอ้า <laughs> อย่างนี้เลยอ่ะ คือ นึกว่าจะมีอะไรก่อนคือจ้วงเลย แล้วกบมันตัวเท่าคน ใส่เสื้อด้วย นายเป็นกบเก๋นี่ อะไรวะ เอาปีนบันไดเอากบปีนบันไดได้เอาเลยเอาเลย จ้วงอ่าฮะ มันผ่านไปแบบไม่จ้วงได้ไหมเริ่มเริ่มสงสัยนะครับ กระโดดเอา <laughs> ปุ่ม spacebar ก็จ้วงเหมือนกัน อ้าว นี่มันป่าน็อตไม่ใช่เหรอ เรียบร้อยป่าน็อต <laughs> sorry ป่าน็อตนะครับแต่แค่แค่แค่ดูเหมือนเท่านั้นเองอะ เมื่อกี้กำลังจะบอกว่าจริงๆเกมมันก็ ไม่ได้หลอนขนาดนั้นนะแต่พอเล่นมาต่อเนื่องต่อเนื่องมาเรื่อยๆ มันก็รู้สึก ไม่สบายใจเหมือนกันอะมันกระอักกระอ่วนจะบอกไม่ถูก อืม บางทีมันอาจจะไม่มีเหตุผลในการฆ่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ฉันหมายถึง พวกมันมีเยอะแยะมากมายเกินไป ฉันก็แค่ต้องฆ่ามนุษย์คนไหนก็ตามที่เข้ามาใกล้บ้านฉันในขณะเดียวกัน ฉันก็จะกินแมลงแล้วก็ร้องเพลงอย่างมีความสุขพร้อมกับเพื่อนๆกบของฉัน นายเพิ่งรู้เหรอ แต่อันนี้น่าจะเป็นการเสียดสีคนเราหรือเปล่าเพราะว่า บางคนก็ฆ่าสัตว์เพราะคิดว่าสัตว์มันมีอยู่เยอะไม่เป็นไรหรอกแต่ในความจริงในขณะที่คนเรากำลังดูคลิปกบฆ่าคนใน YouTube happy ดีด้ามีความสุขสัตว์พวกนี้มันก็กำลังจะสูญพันธุ์นะ A Happy Grotesque Family ครอบครัวพิลึกที่มีความสุข โอ้เธอมาอยู่นี่แล้วนั่นทำให้ฉันมีความสุขเหลือเกิน เข้ามาข้างในสิ ฉันอยากให้เธอพบกับครอบครัวของฉัน ก่อนอื่นเลยฉันอยากให้เธอเจอกับสามีของฉัน เขารักครอบครัวของเขามากและเขาก็ตั้งใจทำงานอย่างหนักแต่ว่ามันมีปัญหาอยู่ฉันพบว่าเขาเนี่ยสนใจผู้หญิงคนอื่น และถ้าทางเขาเนี่ยจะคิดทำอะไรไม่ดี เพราะฉะนั้นฉันก็ทำสิ่งที่สมเหตุสมผลที่ภรรยาควรจะทำ อย่างนั้นเลยนะ ฉันเอาหัวของสามีออกเขาจะได้มองผู้หญิงคนอื่นอีกไม่ได้ เรียบร้อย ต่อไป ฉันอยากให้เธอเจอกับลูกชายของฉันเขาเป็นเด็กที่ดี แต่ว่าเขาพูดมากเกินไป และก็เอาแต่เล่นของเล่นแทนที่จะตั้งใจเรียน ดังนั้นแล้วฉันก็ทำสิ่งที่สมเหตุสมผลที่แม่ควรจะทำ ฉันเย็บปากของเขา แล้วก็ตัดมือของเขาทิ้ง อ๋อ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ฉันอยากให้เธอเจอกับลูกสาวที่เป็นวัยรุ่นของฉัน เธอสวยมากเลย เธออยากจะหนีไปอยู่กับผู้ชาย ดังนั้นแล้ว ฉันก็ทำสิ่งที่สมเหตุสมผลที่แม่ควรจะทำ ฉันตัดขาของเธอ แล้วก็ เออผ่าเธอเหรอ อันนี้ อุ้ย เอาล่ะ บอกฉันมาสิ ว่าเธอชอบครอบครัวของฉันไหม ใช่ ครอบครัวเธอน่ารักดี โอ้ ขอบคุณมากเลยล่ะ เธออยากจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไหม โทษทีฉันมีครอบครัวแล้ว โอ้ ไม่เป็นไร ฉันคิดว่าเธอคงจะไปแล้วสินะ กลับไปหาครอบครัวของเธอ ได้โปรดดูแลพวกเขาให้ดี ถ้าหากไม่รังเกียจแล้วก็ ฉันอยากจะไปเยี่ยมครอบครัวของเธอด้วยจังเลย เร็วๆนี้ล่ะนะ <laughs> เมื่อไหร่ดีล่ะ โอ้ ไม่ต้องห่วงหรอก จะไปแบบเซอร์ไพรส์ละกันนะ <sighs> แม่งหนักมาก หนัก อ้อ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในเกม The Grotesque and Pixelesque คือรวมๆน่าจะมี แปด เรื่องนะครับ โดยรวมผมว่ามันไม่ใช่เกมที่หลอนมากมายอะไรขนาดนั้นอะแต่ว่าพอดูๆมารู้สึกไม่สบายใจอะเออยิ่งเล่นยิ่งรู้สึกไม่ดีนะครับ ผมว่ามันต้องติดคำเตือนไว้แล้วว่าเกมนี้แม่งแบบใครจิตไม่แข็งห้ามดูอะไรแบบนั้นเลยอะเพราะผมว่ามันหนักจริงๆ เออ ก็เดี๋ยวเราลองไปเก็บจากจบอื่นกันนะครับ มาดูว่าจะเป็นยังไง เกมนี้จบแล้ว กลับไปที่โลกความเป็นจริงของแกซะ ยังไม่กลับ ตูจะดูผลลัพธ์อื่น ตูยังไม่ไป กลับมาที่เรื่องราวของคุณลุงคนแรก สวัสดีค่ะคุณลุง ตูไม่สน เอ๊ะ ทำไมต้องเมินหนูด้วยล่ะคุณลุง ตูไม่สน เอาแล้ว <laughs> จบไปอย่างนี้เลย <laughs> เอาล่ะอีกช้อยหนึ่งลองแจ้งตำรวจบ้างนะ รออยู่นี่นะแม่สาวน้อย เดี๋ยวฉันจะไปแจ้งตำรวจให้อะว่าพ่อแม่ทิ้งเธอไป และตำรวจก็เข้าไปเช็คที่บ้านหลังนั้น แต่ว่าไม่เจอเด็กผู้หญิงเลย พวกเขาพบแต่ศพที่เน่าเปื่อยของคนมากมายหลายสิบคน และคนพวกนั้นถูกรายงานว่าหายตัวไป โอ้ ก็คือน้องแม่งเคยล่อลวงคนไปไปแดกมากมายแล้วสินะ แล้วก็เป็นพ่อหนุ่มจากอนาคต เลือกผลักเธอลงไปจะเป็นยังไง อันนี้ดู meme อะ เอาล่ะ ทีนี้เธอก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปนะ เกี่ยวกับตัวตนของเธอ อีกช้อยหนึ่ง ทิ้งเธอไว้ที่นี่ โทษทีนะ แต่ว่าฉันทำไม่ได้ เธอจะต้องทุกข์ทรมานต่อไป ตูไปล่ะ อ้าว แล้วเหตุผลคือตรงไหน ในเมื่อมันมาล่าอวัยวะ ก็ ก็น่าจะหลอกไปนะครับ อะไรไม่รู้เนี่ย อันนี้ผม ผมไม่เลิฟ ต่อไปเป็นพ่อหนุ่มยอดนักกิน รอบนี้ลองกินเศษแก้วแตกๆดู โอ้ใช่ ใช่แล้วล่ะ ฉันจะกินเศษแก้วแตกๆ นายจะต้องชอบมันแน่ๆ เชื่อฉันสิ ต้องเป็นวิดีโอกินจุที่ดีที่สุด ไม่ดีมั้ง ผู้หยองจริง คือผมชอบความสยองนะ แต่เกมนี้มันแบบ มันสยองอย่างเดียว มันดูไม่มีที่มาที่ไปอ่ะ มัน <laughs> เกินไปหน่อย เรียบร้อย ก็ฉากจบก็คล้ายๆเดิมนะครับ ส่วนใหญ่มัน ไม่น่าเก็บเท่าไหร่ฮะ ฉันว่านายควรจะคิดทบทวนชีวิตของนายใหม่นะเพื่อน นี่แหละตัวเลือกที่ดีที่สุดนะ โอ้ใช่ ใช่แล้วล่ะนะ ฉันจะคิดทบทวนชีวิตของฉันใหม่ ฉันจะกินอะไรที่สุขภาพดี ไม่ทำบุ๊กแบงอีกแล้ว ไม่เอาอาหารจังฟู้ด ไม่ตะกะตะกาม โทษทีนะเพื่อน เอ้า เออ เออ ว่านอนสอนง่ายก็ดี แต่พอแบบ ว่านอนสอนง่ายก็เรียบไปเลยนะครับ ไม่ ไม่มีอะไรน่าสนใจในเกม แย่แล้ว ปวดท้องจังเลย อยากเข้าห้องน้ำอ่ะ อุ้ย ไม่ไป ฉี่ที่เตียงนี่แหละนะ เพื่อน เชื่อฉัน ใช่ ใช่ ฉันจะอยู่ในเตียงไว้ จะไม่มีปีศาจมากินฉัน อย่างนั้นเลย เอา โอ้ไม่นะ ฉันฉี่รดที่นอน แล้วก็คนทำตุ๊กตาสุดหลอน รอบนี้ลองไม่ต้องซ่อมเธอ อืม ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะเก็บเธอไว้แบบนี้แหละ ฉันจะไม่ซ่อมเธอ เธอจะเป็นตุ๊กตาตัวแรกที่พังๆในคอลเลกชันของฉัน อย่างไรก็ตาม ไอ้ลิ้นที่แสนสกปรกโสโครกของเธอน่ะ ต้องถูกเอาออกไป เดี๋ยวคำพูดทุเรศทุเรศจะเป็นพิษร้าย ทำให้ตุ๊กตาตัวอื่นของฉันติดเชื้อ อ้าว แม่งเชือดอยู่ดีนี่ว่า ยังเลว ไอ้เจ้าคนใจซาม รอบนี้ฉันจะปล่อยเขาไป ไป เธอไม่ควรค่าพอสำหรับการซ่อม เก็บไว้ก็ทุเรศจริงๆ ฉันไม่ต้องการให้เธออยู่ที่นี่อีกต่อไป ประตูเปิดอยู่ รีบไปให้พ้นๆซะ ไป ไอ้ตุ๊กตาทุเรศ ขอบคุณนะ เธอจะไม่ได้เห็นฉันอีกแน่นอน ฉันจะไม่บอกใคร ฉันสัญญา แจ้งตำรวจมาจับมันด้วยนะ เอาไม่เหรอ ผิดหวัง เกมนี้มันคงไม่ต้องการให้เราฟีลกู๊ดอยู่แล้วนะครับ ให้ตายเถิด บอกฉันมาสิ เธอชอบครอบครัวของฉันไหม โอ้ย ผมเล่นมาใหม่ผมยังขนลุกเลยเนี่ย ไม่ เธอมันบ้า เธอมันเสียสติ แกกล้าดียังไงที่เข้ามาในบ้านของฉัน แล้วมาดูถูกครอบครัวของฉัน ฉันจะสอนบทเรียนมารยาทให้กับแก ผมบอกได้เลยว่าผมเกลียดเกมนี้ ในที่สุดความทรมานของผมก็จะจบลง จริงๆคือผมต้องเล่นเกมนี้ถึงสามรอบเลยนะเว้ย เพื่อจะเก็บชอยให้ครบอะ แม่ง อุบาทมาก ใช่ ฉันรักครอบครัวเธอ โอ้ ขอบคุณนะ สนใจจะมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของเราไหม ไม่อยากเท่าไหร่แต่ก็ใช่ ได้เลย อยากเป็น อยากเป็น โอ้ ฉันเสียใจด้วยนะ แต่ไม่มีที่ว่างพอสำหรับเธอในครอบครัวของเรา อย่างไรก็ตาม มันยังมีที่ว่างมากพอ ในท้องของฉัน แล้วจะถามตูทำไม โอ้ แต่ผมว่าไอ้ ไอ้อันที่ให้ปล่อยเรากลับบ้านมันหลอนสุดแล้วนะ ที่บอกว่าจะไปเซอร์ไพรส์เราที่บ้าน อันนั้นมากสุดอยู่ดีอะ <laughs> หลอนกว่าการโดนกินอีก คือไม่รู้ว่ามันจะโผล่มาเมื่อไหร่ อะไรเงี้ย เอาล่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของเกม The Grotesque and Pixelesque อาจจะเป็นคลิปที่ดูแล้วรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ สามารถหาอะไรล้างตาได้นะครับ ช่องของผมก็มีเกมน่ารักน่ารักอบอุ่นหัวใจอยู่ด้วย เนี่ย เอาไปซะ playlist เกมอบอุ่นหัวใจ กดเข้าไปดู เพื่อให้จิตใจของพวกนายรู้สึกดีขึ้น วันนี้ผมก็ต้องไปพักก่อนเหมือนกัน บ๊ายบายครับ อย่างไรก็ตามอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ